ทีเนี้ย ไม่ พูดเฉยปัญญาอ่อน
Their fears
งงแล้วทีเนี้ยพอพูดก็มันก็หันหน้ามามองแล้วก็มา
You are so beautiful.
Nothing เฉย <laughs> กูขอโทษนะ กูขอโทษนะกูคนไทยนะโบไอ้เหี้ย เหี้ยหลัง สีข้างถลอกยังไงไอ้เหี้ย
Take hold.
Our spike's down.
Spike down A.
โอ้ชิป Vandal เข้าหัว ครบคมแม่นนะ Vandal เข้าหัวเมื่อกี้
Cutting their vision. Still in sight. Adios.
สวยค่ะ
Have the spike.
เอ้ย ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่เสกเสกเสกมาด้วยกันพอเสกพิมพ์บอกว่า nothing เสกมาด้วยกัน
Let's end this quickly.
อ่ะทำไมไม่ได้ EKO หรอ ก็ spike แม่งยังไม่เก็บเลยอีดอกตัวเก็บแบบตัววางสแพน spike ยังไม่เก็บเลยสัตว์เอ้ย แล้วใคร say you mean beautiful นะอีเฟสปะ ว่าเสียงมันคุณอะ
Marked one.
Cutting their vision.
ได้ปะพี่ ถอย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 สองคน
My ultimate is ready.
One suppressed.
Barrier created.
Cutting their vision.
You fought well.
You had your fun. My turn.
Target sighted B. Spikes down.
โอ้ย ยิงระยะใกล้อย่างนั้นไม่ไหวว่ะ
Player standing.
กำลัง plant spike อยู่อ่ะ น่าจะไม่ไหวอะบุกกันไซส์แปลก
Hesitation is for amateurs. Let's go.
ๆมาอยากกดก็กดไปมันมีคนมากดเรียบอกนะเคโอมาวันมาสอง
Please, please.
เลเจียนเอา Vandal เปล่า กดไม่เป็นอ่ะเนี่ยนั่นแหละที่กูไม่กดเดี๋ยวพอกูกดแล้วเขา
I will rip their hearts out.
หนูกดไม่ได้ กดแล้วจอดับ อ้าวพี่ไม่มา peek กับหนูแล้วหนูจะไป peek กับใคร พี่จะปล่อยหนูไปตายคนเดียว หนูเสียใจ เดี๋ยวรู้ ปืนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันดูฟังเสียงแบบยิงเยอะๆยิงรัวๆหน่อย อ๋อ สลับปืนกันนะ
Dust.
Last player standing.
โอ้ 120 เสก
Spike down A.
Tip. My ult is ready. Where are you?
ต้องมี initiative ตรงที่มันบุกแซงไม่ได้วะเฮีย
30 seconds left.
อ่านั่นแหละ มันน่าจะรออย่างเงียบๆเออตาย
I will take back what is mine.
ทำไมมันไม่เอาไอ้นั่นไปถือทีว่าสไปร์อะไม่อยากถือสไปร์อะไม่ใช่ตัวถือสไปร์อะไม่อยากจะถือในตอนที่เราตายหาแล้วอะเราต้องไม่จิต
Charlie Mike, let's move.
อืม เดี๋ยวรู้ตรงเนี้ยเล่นนะตรงนั้นอะ
Cover going out. Shadows traveling.
ตรงหลังบล็อก
Reload.
Still in sight.
ไปเอไหมมีว้าป่ะเดี๋ยวว่าไปเดี๋ยวว่าไปเช็คเอกันคิดว่าไซส์ลงนะ
Reloading.
The hunt begins.
เดี๋ยวหันไปกินแล้วชิบหายเซน่าอยู่อ่ะหรือพี่ใช้เดินไวนะเลน่า
One enemy remaining.
Poor wretch, my other.
สวัสดีครับ
You were pitiful.
I survived obliteration. I will survive them.
Yoru can't hide from me.
ไม่ลง ยังไง
I'll find you.
อ๋อ ปิดไม่ได้เหมือนกัน เป็นที่ไมค์เป็นที่ไมค์ไม่ดี
Suppressed.
เดี๋ยวปรับให้กัน
Reloading.
We'll catch them.
Grenade. There. Target sighted B.
Bring them down.
แต่ว่ามันลดเฉพาะของใครของมัน
Enemy B. Reloading. Spike is down. I have
Spike down B.
Reloading.
Voice อันนี้ปะเสียงลดลงไหม
Not over.
เสียงเบาลง
Reloading.
Spike down mid.
อ๋อแม่
อ้าวเกิดอ้าวหมีไม่ตายเหรออ้าวแล้วทำไมทุกคนมาโง่แบบ
I've got your trail.
Enemy down.
Last player standing.
อันนี้คือเสียงลดลง
Their backs will be towards at least one of us.
เข้าบีอะถึงเสียงเล่นไซเฟอร์อ๋อแล้วแก๊ปก็โทรมาเลยตอนนี้นะเคโอเข้าไปบีไหมสรุปเราไปบีฮัลโหลสวัสดีค่ะได้ยินอ้าววางของว่าของบ้านเลขที่35ใช่ไหมคะวางหน้าประตูได้เลยค่ะ
There.
Still in sight. Cutting their vision.
35ที่ว่ามันเป็นบ้านที่มีอ่างบัวนะคะ จะอยู่ข้างๆกับบ้านที่หลังคาสีแดงๆหน่อย ที่มันจะเขียนว่าบ้านครูนรินทร์นะคะ
30 seconds left.
วางไว้ได้เลยค่ะ
There.
โอเคค่ะ มีคนสนิท
I'll find you. Enemy A.
One enemy remaining.
You think you can kill me?
คือแทนที่กำลังจะแฟดอ่ะเขาปล่อยไปก่อนนะ
Whatever happens, Sakin. Don't panic.
มันคือแบบดีนะที่ว่าพี่ยังรอหนูแฟดอ่ะเฮียแบบกำลังจะบายเลยแบบเห็นจับตาสายตาพี่น่ะก็กำลังจะบายแล้วมันก็บุกเข้าไป เฮ้ยหนูก็ท้ายตาราง หนูจะมองส่งไปปะตรงนี้อ่ะ โอเค ส่งไปใช่ปะจะได้นะ ข้างล่างมีไปได้หรือเปล่าข้างล่าง
Cutting their vision.
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันไม่เห็นใครเข้าไซต์กัน ไม่รู้อ่ะมันอยาก
Planted. My ultimate is ready.
One enemy remaining.
They were not good enough. Weapon here.
The enemy only looks composed. Their hearts tell a different story.
I can buy.
Kill you can ask you can ask kill ขอไม้สัก Oh I can offer you if you want.
I can buy.
I have your back.
ไปซื้อกำลังมาเลยค่ะไม่เกี่ยวกับกูเหมือนกัน พี่จะบุกกลางใช่ไหมจะได้สโมกกลาง
โอเคเปิดไมค์ไว้ละ <coughs> หมั่นไส้ปกติไม่ค่อยเปิดไมค์ใส่ในวิดีโอเท่าไหร่ เพราะมันมี noise แต่ไม่สน ไม่ได้ส่งในคิวมันเหมือนคนต่างชาติพอดี
อ๋อแน่นอนเพราะหนูเรียนมาแบบตรงอะ
จริงครับ หลังเกือบแตกกันไอ้เหี้ย
Go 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 go.
กูเคลียร์บีให้มึงจะโกเอทำไมวะ เฮ้ย โอ้ย กูจะรู้อ่ะ
Care sky, care sky inside. Woman.
อ๋อเฟดอยู่สไปอยู่เฟดไม่อยู่กับผม
My ult's ready.
โยครบ119เฟดอะปิงเฮียมาก
One enemy remaining.
สกายไม่แน่ใจอ๋อ
มันเส้นมันไปนู่น
อุ้ยอะ
Wow.
เชื่อเหมือนเด็กเด็กไอ้นั่นอะเด็กไอ้นั่นอะเด็กกบอะ เด็ก เหมือน เด็กกบอะ
Last round before the switch.
ทหารไอ้เหี้ย จะไม่ยอมแพ้ไอ้เหี้ย คือกูไม่รู้หรอกว่าไอ้ KO มันผู้หญิงหรือเปล่าแต่กูก็สันนิษฐานไว้ก่อนแล้ว
Oh, you can ask me, I can talk for you.
คือผู้หญิงไม่ว่าทำตัวเกรียนตั้งแต่ต้นไอ้สัส ยอมเถอะยอมเถอะอะไร บ้าเปล่า
ตอนชีวิตมันวะ
ใช่ไหมแล้วส่วนหนึ่งที่เขา เกมนี้มันมีความเกลียดต่อผู้หญิง
ผู้หญิง
เพราะมันมีผู้หญิงแบบเนี้ย
ทำตัวแบบ ก็ปกติผมยิงไม่ได้ผมไม่ได้อะไรนะแต่ว่าอี
มันมีผู้หญิงปากดีแบบเนี้ย
ที่หา ผมก่อน มันจะมีอีผู้หญิงที่หาเรื่องผมไอ้ผู้ชายที่หาเรื่องผมก่อน
Still in sight.
ก็เนี่ยอยู่ๆก็ไปหาเรื่องผู้หญิงด้วยกันแต่มันไม่รู้
คือหมายว่าอะไรนะเขาบอกอะไรโอเมนมึงแย่งปืนกู ไอ้เหี้ยเลยนะมากับกู
ไปเลยเหี้ย เยอะสัตว์
ในซ้ายอะเหรอ
ใช่ ตรงนั้น
ต้องว่าไปเอเลยไหม
เอาเลย ได้เลยได้เลยเราตายแล้ว เราจะเปลี่ยนฝั่งแล้ว
ยังไม่เห็นใคร
เดี๋ยวก็มี
อืมแฟนปุ๊บเนี่ยมันก็มี
แต่มันมา
You will not kill my ally.
โอ้โห
หูสองคนสองคน สองคนครบครบแก โหยแย่คนเดียวก็ยังได้นะแต่ไอ้เหี้ยสองคนไอ้เหี้ยซ้อนกันเลยโหกูจะเอาอะไรสู้
อะไร save ปืนเหรอ
โอ้ยเคโอแฟดใส่หน้ามันทำไม
save ปืนเหรอ save ไม่ได้เราบุกใช่ไหมโอเค
อยู่ฝั่งบีมันอยู่ฝั่งบีอ่ะมันกำลังวิ่งมาตรงมิดอ่ะ
มัน save ปืนไปเล่นฝั่งบุกคุณไม่เชื่อผมเหรอ
One enemy remaining.
เนี่ยเขา save ปืนกันคุณไม่รู้อะไร
อืม ไอ้เหี้ยตายเลย
save เสียปืน
Switching sides.
ไอ้สัส
Stay alive.
เอาวะ
<coughs>
I want their life, not yours.
ไปเฝ้าเม็ด ละ คิดว่าพี่คิดว่าเจกมันจะเฝ้าเม็ดเอ้ยหนูไปกับพี่ได้เลย
แม่เหล่าแรกวิ่งไปโดน ไอ้เชี่ยโยรู้หัวแค่นั้นแหละแม่ง <coughs> กลุ่มสาวน้อยเขาเลยใจออกว่าไม่เล่นแล้วอย่าเล่นเลยโอ้เล่นสู้ไม่ได้โอ้ ไอ้ควาย ตายนิดตายหน่อยต้นเกมไม่ได้เลยหรือไงไอ้สัตว์ฮะ ควยก็คนเดียวกับที่มึงโอ้โหกันตอนเอ็ดนั่นแหละ ก็แค่แพ้เราปืนพกก็แหมไม่เคยแพ้กันเหรอ <coughs> เราปืนพกมันแพ้ง่ายตายห่า
เอาเพราะถ้าใครพีคพีคแยกก่อนแล้วแหละ ตายก่อน ปีเอา เป็ดมาเอทำไมวะ เพื่อนก็บอกอยู่เพื่อนเจอที่บี้
โอ เยอะจังวะไอ้เหี้ยมีทุกตัวเลย
เดี๋ยวเพื่อน ตรงไหนอะสโมกเดี๋ยวสโมกตรงไหน
ตรงนั้นแหละ ตรงข้างหน้า
There.
โอ้โหคุณดูสิทุกตัวเลย
ไม่โดน
ระวังมันวิ่งทะลุมา ไม่มันวิ่ง ไปหาเพื่อนวิ่งไปหาเพื่อนไปเลยไปเลย
One enemy remaining. Spike down mid.
นั่นขวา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 
Last player standing.
ญี่ปุ่นหยุนปี้
เป็นเหี้ย เลิก toxic ไอ้สัส
Ah, the symphony of death.
เขาพูดที่อะไรอ่ะ
เป็นเหี้ย
พี่ก็ชนะ เราไม่ใช่เหรอวะ
Hurry to get used to it.
กด F6 F6 เดี๋ยวมันแพ้ มันมา3ไงถ้ามันเขียว3เดี๋ยวมันแพ้
ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน F6 นี่เหรอ มันต้องกดบางอย่างอะแล้วหนูกดไม่ค่อยได้อะหนูก็เลยนะ
F
ไม่อยากกด
ผมคีย์บอร์ด
เลย
ASUS อ่ะผมต้องกด FN เพื่อ F6 อันนี้เดียว
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
มันก็ต้องกดอ่ะไม่งั้นมันเขียวซวย เกิดคุณไปกดผิด F5 จบเกมไม่จบเกมนะเว้ย เฮ้ยเข้าทางนี้
There.
เรา
มันติดสโมก
บาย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 เยอะ
ลงดีเราสองซิโอดีนะ กูอะเด็ก ดับโลก อีกสองตัวไม่รู้โรเทตมั้ง
ตอนแรกเห็นเสกอยู่แต่
นั่นอยู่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 ที่ฐาน เดี๋ยววิ่งไปบีเผื่อ
One enemy remaining.
จะบอกนะวิ่งแจ้น วางจริงด้วยอีเหี้ย
Spike planted.
สวยค่ะ
คือกูว่าแล้ว กูคิดไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ ไม่ให้หรอกไอสัตว์
Flawless.
จะมาทำตัว
They died underneath our boots.
ไอ้เชี่ยกูก็แค่คิดแบบสัก1% เศษมันวิ่งแจ้นเปล่า
One dream ends, another begins.
ไอ้เชี่ยวิ่งจริงด้วย
เกาะยังไม่แตกอ่ะเดี๋ยวค่ะ
ผมไม่มีก่อนตั้งแต่แรก
เออ
ซื้อโอดินไม่ซื้ออย่างอื่นนะมันจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเขาน่าจะไปบุกบีแล้วนะตรงนี้
จริงกูโดน report แล้วจริง hack map ไอสัตว์รู้ได้ยังไงว่าเขาจะวิ่งไป
เอ้ยใครจะไม่รู้ว่าเองไม่อยู่กันขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ก็ผมเห็นวิ่งสี่ผมว่าอ้าวแล้วถ้ามันวิ่งอ่ะกูก็ซวยดิ ก็วิ่งจริงด้วย
I'll find you.
เข้านู่นเข้านู่นเข้านู่น ทางนี้ไม่มี แก๊งเนี้ยมันชอบไปด้วยกันไหม จะมีโยรู้ว่าอาจจะอ้อมแต่โยรู้หลังๆมันไม่ทำแล้ว
There.
เสียงกด
Blind.
เดี๋ยวรู้หกหกค่ะ มี
พ่อมึงอ่ะ
Spike down B. One enemy remaining.
Reloading.
ถ้า <laughs> จะขนาดนั้น
คุยอะไรอ่ะสัตว์
As much as this world hurt me,
เกิร์ลเกมเมอร์แม่ง
it's mine, and I will kill to defend it.
รวมสกอร์ 3 คนยังไม่เท่ากูเลย อย่ามาโวยวายยอมแพ้ไอ้เหี้ย ไม่ชอบ อ่ะ วีโอเวอร์ลู
เนี่ยเดี๋ยวฝั่งนู้นแม่งซื้อโอดีนแล้วเลย
เอาดิ วันโอดินผมจันหมดอ่ะ ผมเชื่อว่าปืนอื่นผมสู้ไม่
<laughs>
ได้หรอก
For you, hermanita.
ตอนขนาดวัดกับโอปอมั้งเรื่องวัดผมไม่สนนะวัดโอดินวัดกับกูได้ เฮ้ยมีคนมาทางนี้คนหนึ่ง
There.
คนหนึ่งไหมไม่รู้แต่มีแน่
หนูสเปรย์ได้ป่ะไอเทนหนูนั่งกูได้ละ
ๆสองแล้ว น่าจะมาหมดเลย
Still in sight.
บายบายกูบายแล้วกูไม่รู้อะไรแล้วกู บายไอ้สัตว์
Cutting their vision.
เลนา108เลนาติดบายอ่ะ
They're done.
เฮ้ย
เอาก่อน ก่อน
Spike down A.
เกิดบ้าอะไรขึ้น หมัดปะล่ะ
Last player standing.
ไอ้เหี้ยไม่ทัน เหี้ยไม่วิ่งออกมา
One enemy remaining.
พลาดเองอันนี้พลาดเอง
Clutch.
This is what I trained for.
เหี้ยเด็กเหี้ยเสือกวิ่งออกมายิง
Gentle Sage is not so gentle after all.
ไอ้บ้านนี้ มันใช้สูตรของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนสูตร
เป็นสุดเป็นอะไรอะบอกโอเคออเปอเรเตอร์พี่เล่นมาคนเดียวนะหนูก็เล่นไม่ได้กับพี่เหมือนกัน การเดียนยังดูเป็นไปได้นะแต่ไอ้เหี้ย
น้องคือโอดีนะมันแล้วแต่สถานการณ์นะน้อง เมื่อกี้เห็นซื้อกันสามคนนะเฮีย มันไม่อยู่ที่ปืนน้อง
พี่ผมยิงปืนเฮียนั้นไม่ได้เฮียเสียงน่ากลัวเสียงเด็ก
Who's next?
อ่ะชิบหายละ เข้านู่น เอ๊ะ เดี๋ยว ไอ้นั่นอ้อมเดี๋ยวรู้ว่าอ้อม
แล้วคือกูสโมกแล้วกูก็บายเพื่อที่มึงจะ ปิดไฟใส่กูอะ
Here.
ไอ้สัส
แม่งเสือมตี พลาด
Grenade out!
กูดันคิดเยอะไปหน่อยว่าไอ้เหี้ยนั่นตัวปลอมหรือเปล่า ผมว่าวิ่งไปเอา
Last player standing.
เฮียพี่เห็นว่าเล็งยังโดนเล็งโดนโดนดีเอาเฮียันี่เอา
ม นเล็งอย่างนั้นไม่ได้
I feel the strain.
เพราะมันเล็งแบบนั้นไม่ได้
Block it out, Omen.
จนเลย สัปดาห์ที่แล้วซื้อกาเดียนะจนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
แต่
เกือบไปซื้อไอ้นั่นไปละ ไอ้กูโดนโจรู้มาหลังไอ้สัตว์แล้วเสือกมีพอดีด้วย
มันไม่มีคนหลัง
คือถ้าเป็น L ก็คือทุกคนแบบแม่งวิ่งมาแก๊งกูหมดแล้วไอ้สัตว์
มันไม่มีคนเช็คหลังอะ คือแบบหนูก็บายบายแล้วหนูก็สโมกอยู่ด้านหน้าอีเสกก็เสือกมาปิดหน้าหนูงง
เข้าเหมือนเดิม มันเข้าแล้วชนะแม่งเข้าเหมือนเดิมเลย นั่นแหละ ปลอมแต่ว่าตัวจริงอยู่ตรงนั้นแหละ
My ult's not ready.
ไอ้เหี้ย โอ้ยปืนโง่ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายสักตัว
Cutting their vision. Still in sight.
One enemy remaining. Spike down A.
30โอเดนครบค่ะ
เราจะมายืนบังทำเพื่อ
You were so close.
กูยิงโดนหมดไอ้เหี้ยเศษมาบังมันไม่มี damage ไอ้
Everyone's motor functions okay? I know humans get tired.
นอกจากจะ toxic แล้วยังไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ย แม่ง
ก็จะไปบีแล้วเนี่ยสอง
ควาย เกิร์ลเกมเมอร์เก๊กตี้นี่แม่งสุดว่ะ ไอสัตว์ คือกูยิงโดนหมดนะไอ้เหี้ยมันติดหลังเศษเพราะมันเป็นเพื่อนไง มันก็ไม่นับ damage ไอ้เหี้ย แต่เขาโอดินมันยิงทะลุสองคน
81 81โยรุ
Still in sight.
เสก บายงูนะ เสกบายงูหลายรอบแล้วเอ๊ะไม่ใช่บายสีวอลงูหลายรอบแล้ว
Inevitable.
You had your fun. My turn.
จะมาหลบกับกูทำไม มันก็ยิ่งทางเดียวกันยังไม่เข็ดอีกเหรอไอ้พวกควาย โอ้ย นั่นน่ะแม่งกูหิวไม่ทัน
You will not kill my allies.
กูต้องไปเล่นทางอื่น
Last player standing.
Rezalet. Where are you?
แล้วมึงจะโยน skill ทำไม
เป็นความสนใจ
Four down.
ไป
คือกูอ่ะจะพยายามเล่นในจุดที่ดีอยู่แล้วแล้วแม่งก็มาเดินหา ต้องกูไปเล่นทางอื่นดีกว่า มันเสียปืนหลายรอบแล้วมันจะสู้ยากไอ้สัตว์กูก็พยายามจะแบกให้ชนะอีกสองราว คุณคิวจะได้ไปเล่นกับเพื่อนต่อ
ผมน่าจะไปเล่นกับเพื่อนต่อ
ก็ใช่ไงก็อีกแค่สองราวเพื่อนมันก็ โอ๊ย กูดันเองมา โอ้ยโดนดัก นี่ตัว
Kill the queen. There.
Rotate แล้วมั้งน่ะมันไม่ตกเข้า site ต่อ
Rotate มันไม่ เอาง่ายๆมันเห็นกูตายตรงไหนมันก็ไปแล้ว
Target dead.
แพ้แล้ว
Spike planted.
B.
เข้าหลังเคโอตัวหนึ่งอยู่ตรงกลาง มีคนตามหลังเคโอมา
One enemy remaining.
โดน
กูเลยชนะได้ก็ดี กูไม่สนแล้วตอนนี้จบไป กูประสาทจะเสียกับทีมนี้
I detonate. You don't.
มันคุณถ้าเล่นไม่ได้แล้วไม่ปากดีมันจะไม่มีปัญหาอะไรไงแต่พอปาก
Match point.
ไม่ว่าหรอ
ดีแล้ว
Spirit is cracking.
กว่าผู้หญิงเล่นไม่ได้ทั้งตี้แต่แบบ
Now
คือมึงเสือกไปด่าชาวบ้านเขาอะกูงง
เอาอเดนป่ะเดี๋ยวหนูโยนอเดนหนูให้พี่
ปกติผมจะไม่รับแต่รอบนี้ผมรับ เพราะผมจะไปจากเกมนี้สักที
นี่มา
Gun here.
หนูถือแค่เนี่ย
ผมจะไปจากเกมนี้สักทีเอาอะไรไหมแต่ไม่มีให้หรอก หมายถึงว่าไม่มีปืนดีๆอะไรเลย
นี่
Thank you.
Where are they?
ไม่ต้องไม่ต้องอะไรเงี้ย
Weapon here. Weapon here.
Who's next?
โอ้โหมันกดอันติมาอีกแล้วเหมือนเดิมเลย
Shadows traveling.
บี
Omen Vandal.
ทีนี้ให้ปืนกูนะอีบะทอง
เฮ้ยเขาหลังมันเกิดบ้านเรา
Here.
ข้างหลัง
หลังหนู
โอเค
Loading.
เฮ้ยทีนะได้ยินเสียงใกล้เลยรีบหันหลังไปอ่ะ
ได้ยินเหมือนกันแต่ไม่ชัวร์ทาง
เฮ้ยเพราะหนูคิดว่าน่าจะแถวแถวเบสเราอะแต่ไม่คิดว่า หันหลังไปแต่แบบออกมาแล้วแบบคนถือโอดีเลยเฮีย
Spike planted.
แต่หนูไม่ได้เปลี่ยนอะหนูถือ Vandal เหมือนเดิม
One enemy remaining. One enemy remaining.
See nothing. Blind fool.
เฮ้ยเฮีย
Defenders win.
ก็ทีหลังอย่าปากดีไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หรอ
กดถูกปุ่มปะ ไม่ถูกแน่เลย
ถูกปุ่มไอ้เฮียถูกปุ่มเสียงก็อ่ะไอ้ที่หลังก็อยากปากดีไอ้เฮีย
เว้ย
เดือดจัด
โอ้จบการบันทึกแต่เพียงเท่า